การท่าเรือแห่งประเทศไทย มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก ด้วยการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน
ปีนี้การท่าเรือแห่งประเทศไทยเราครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีนะครับ เราก็เป็นท่าเรือทั้งท่าเรือกรุงเทพนะครับ ท่าเรือแหลมฉบัง เราสามารถที่เรียกว่าขนส่งตู้สินค้าเนี่ยรวมกันได้ สิบ ล้าน ที ยู ก็ถือว่าเป็นการขนส่งตู้สินค้าที่เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ เจ็ดสิบสอง ปีของเรานะครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี แม้ว่าจะเจอในช่วงของผลกระทบจากโควิดนะครับ แต่การขนส่งสินค้าก็มีความสำคัญนะครับ ซึ่งทางการท่าเรือเองนะครับ มีความน่ายินดีครับว่าเราสามารถขนส่งสินค้าเนี่ยนะครับได้สูงเกิน สิบ ล้าน ที ยู นะครับ เป็นครั้งแรก แล้วก็หากมาดูเรื่องของท่าเรือเองนะครับ ในส่วนของท่าเรือแหลมฉบัง ปัจจุบันเราก็อยู่ลำดับ ยี่สิบ ของโลกนะครับ ฉะนั้นในแง่การพัฒนาการท่าเรือ การท่าเรือเองจึงให้ความสำคัญนะครับ ทั้งในแง่มิเพียงแค่ด้านการขนส่งสินค้านะครับ แต่เราครอบคลุมถึงการทำงานร่วมกับการพัฒนาชุมชนโดยรอบการท่าเรือ สิ่งสำคัญก็คือเมื่อท่าเรือเติบโตนะครับ ก็ต้องชุมชนโดยรอบก็ต้องเติบโตเนี่ยไปควบคู่กัน และอีกสิ่งที่สำคัญก็คือการที่จะพัฒนาท่าเรือเราเป็นท่าเรือที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะครับ คำนึงถึงท่าเรือสีเขียวที่เรียกว่า Green Port นะครับ เพื่อที่จะให้เป็นท่าเรือที่มีมลภาวะนะครับให้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่จะรองรับเรื่องของการลดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ให้ลดลงแล้วก็เป็นศูนย์ในอนาคตอันใกล้ครับครับ ก็ต้องถือว่าการมาชมฟุตบอลท่าเรือ เอฟ ซี นั้นเป็นความสุขนะครับของทั้งชุมชนโดยรอบ เป็นความสุขนะครับของสตาฟโค้ชนะครับทีมงานต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการที่มาดามแป้งนะครับได้มาปลุกนะครับในเรื่องของกีฬาฟุตบอลนะครับให้เป็นที่ชื่นชอบนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดความมีสามัคคีมีความเป็นพลังนะครับ ใครมาเยือนที่สนามการท่าเรือนะครับ ก็ต้องมาด้วยเขาเรียกว่าความตื่นเต้นความสุขสนาน ไม่ว่าทีมเราจะชนะจะเสมอหรือจะแพ้ แต่ก็เป็นสปิริตที่นักกีฬาได้แข่งขันอย่างเต็มที่ เป็นสปิริตที่แฟนบอลนะครับ ได้มีความสุขที่ได้ไปส่งเสียงเชียร์ทีมที่เขารักครับ ขอส่งกำลังใจนะครับ ให้ประสบความสำเร็จ